สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
วงในหลุด นางเอกดัง แบรนด์ดังยกเลิกงานแล้วส่อแววเสี่ยงโดนแบนเงียบ จากกรณีสื่อต่างประเทศได้เผยแพร่เรื่องราวของเจ้าลู่ซือ นางเอกสาวสุดฮอต ถูกวิจารณ์ยับหลังปรากฏตัวในรายการ Little Courage ของ Mango TV พร้อมเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวท่ามกลางชุมชนยากไร้ ซึ่งชาวเน็ตจีนมองว่า เสแสร้งและไม่เหมาะสม จนหน่วยงานรัฐต้องเรียกสอบ Mango TV และสั่งระงับบางรายการ แม้เจ้าตัวยังเงียบ ไม่ออกมาเคลื่อนไหวใด ๆ แต่ไฟเริ่มลามไปถึงแบรนด์ดังล่าสุด เวอร์ซาเช่ ตัดสินใจยกเลิกอีเวนท์ที่วางแผนไว้กับเธอ ท่ามกลางข่าวลือหนักว่าดาราสาวอาจกำลังเผชิญกับการแบนเงียบ ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติเฉพาะในวงการบันเทิงจีน แต่ก็ยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ เพราะชาลอตทิลเบอรี่ แบรนด์เครื่องสำอางระดับโลก เพิ่งประกาศแต่งตั้งเธอ เป็น brand ambassador อย่างเป็นทางการ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ